ก็ยังไงก็แล้วแต่ผมขอบคุณคุณอาทิตย์มีมากนะครับ
ได้ครับ
ที่วันนี้เอื้อเฟื้อสถานที่ให้ผมได้จัดงานบวชให้ลูกชาย
โอ้ยินดีมากเลยครับ
ทีหลัง ดีใจวันนี้ดีใจ
ดีใจมาก
น้ำตาความเป็นแม่
ลูกจะบวช
โอ้ดีใจด้วยครับ
ใช่ นี่คนแถวบ้านก็รักเขาดีใจก็เลี้ยงกันทั้งบ้านเลยเมื่อวาน
อ๋อเหรอครับ
ใช่ไปซื้อ พ่อใจเย็นนี่อยู่ข้างนอกพ่ออย่าทำอย่างนี้สิ อยู่เฉยๆสิ นี่มันยังไงเนี่ยใจเย็นๆ
รักเขา
ก็รู้ว่าง่วนกับงานบวชลูกช่วงนี้ไม่ค่อยได้จูจีนะ
อ๋อ
เดี๋ยว ไม่ค่อยได้จูจีกันนี่แต่อย่าไปบอกใครนะแต่เขาเป็นคนอย่างนี้แหละเขาเป็นคนเปิดเผยใช่
ผมว่าไปต่อกันหลังเคาน์เตอร์ก่อนไหมฮะ เดี๋ยวลูกเลิกมาเดี๋ยวจะเห็นเข้า
อายคนอื่นเขาเดี๋ยววันนี้นะก็เดี๋ยวมหรสพก็เหมือนเดิมนะเดี๋ยวแม่จ้างลิเกมาแล้ว
คุณจ้างลิเกใครมา
เดี๋ยวบอกแล้วกันเดี๋ยวเห็นหน้าก็รู้
มาแล้วมาแล้วนี่คุณทำอะไรไม่ปรึกษาผมมาก
สวัสดีครับพี่น้อง มาฟังผมร้องสักหน่อย
เดี๋ ยวไอ้หนูมาหนูว่าร้องเลยเหรอลูก
ทำไมล่ะครับแม่
หนูไม่ลำมาแค่กลางตรงนี้หน่อยแล้วหนูก็นั่งตรงนี้ให้แม่ชื่นใจสักหน่อยแล้วหนูค่อยมาร้องตรงนี้ลูก
อ๋อ
โอ้โหแบบนี้เอาไปเลยลูกเอาไปเลยนางสวยเนี่ยแม่ชอบ
ขอบคุณนะครับแม
ก่
่
อนโดนสนนี่เขาฉมังนักแหละคนเนี้ย
แป๊บนึง ไปดูที่ไหนมาถึงได้ชอบอกชอบใจ ไปดูที่ไหนมา
เอาก็เขาเล่นลิเกดี
คณะอะไร
คณะอารัก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลูกเอาไปเลยลูกเอาไปลูกแหมขนาดล้มยังหล่อเลยคนอะไรเนี่ยเอาไปลูก
สะดุดล้ม สะดุด พอดีพื้นมันลื่นนะครับ
นี่แล้ววันนี้ไปไหนมาบ้างลูก
ก็เดินมาจากบางรักจะมาหาความรักที่นี
โอ้ย่แหมพอนึกก่อนไม่ออกล้มใส่แม่ตลอด หนูนี่มันฉลาดนี่รู้ว่าไหม แม่ชอบ
ลิเกอารักมีแต่ความรักจะให้คุณแม่
อะไรนะลูก
ขอบคุณนะครับคุณพ่อคุณแม่สวยงาม
น่ารักจังเลยลูกเอ้ย โอเคลูก
ไปกับมันซะไป นี่อะไรเนี่ยเธอไม่เห็นกันหน้าฉันเลยฉันบอกเธอใช่ไหมถ้ามีงานให้หาเทพบุตรสุดที่รักฉันชอบตัวโจ้ไอ้ฟันยื่นๆอ่ะ
เล่นไม่ค่อยฮาเลยแล้วล่าสุดเทพบุตรสุดที่รักกันนะ
ใช่
คนหนึ่งใส่สไปเดอร์แมนอีกคนหนึ่งใส่แบทแมนนะ
ลิเกซุปเปอร์ฮีโร่
เคยไปเล่นครั้งหนึ่งแล้วฉันจ้างมาเล่นแถววรจักร
เป็นไง
โดนลิขสิทธิ์อุ้มไปเลยชุดลิเก เสือกไปใส่ชุดมาเวลลิขสิทธิ์เขาอุ้มไปเลยต้องกลับมาถอดชุดเล่นลิเกอะเล่นไปลูก
จะร้องเลยได้ไหมครับถึงแม้จะไม่มีคนมารับ เพลง
พูดอะไรอะร้องหนูร้องอะไร
เอ้ย เขาก่อนสด
ไอ้หนูเคยไปประชันกับใครไหม
ไม่เคยเลยขอรับเกิดมาเพิ่งเคยร้องเพลงรักวันนี้วันแรก
นี่อย่าว่าแต่ร้องให้เขารำโชว์แค่นี้ก็กินขาดนะฉันบอกให้หนูรำอย่างเดียวลูกโชว์
หา
พ่อเข้าไป
เรื่องให้อารักเสียแล้ว
ไม่ต้องร้องลูกรำอย่างเดียวโชว์เข้าไป รำไปลูกรำไปหนูอย่าไปอายสิลูกหนูรำเก่ง ดีมากลูก โอเคลูก เป็นไงเป็นไง
พอแล้วขอรับ
ยังถามกูว่าเป็นยังไง ไม่ถามเขาดีกว่าเขาเป็นยังไงตอนนี้
พักผ่อนก่อนลูกพักผ่อนก่อนนะเดี๋ยวถ้าได้เวลาแล้วหนูก็จัดแจงเล่นเลยนะเดี๋ยวโกนผมหน้าอะไรของหนูเสร็จปุ๊บหรือหนูอยากจะเล่นตอนไหนก็แล้วแต่หนูเลยลูกนะ
ขอบคุณนะขอรับ
ได้ลูกเอาไปเอาไปเอาไป
ไปเตรียมตัวให้ดี
เอาไปลูก
เธอก็ให้มันเยอะเหลือเกิน
ขอบคุณนะขอรับโอ้
จ้า
โห
จ้า
ฉันอุตส่าห์เอาการ์ดไปแจกผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาเป็นประธานและป่านนี้ยังไม่มาอีกเหรอเนี่ย
อ๋อฉันไม่รู้เหรอแล้วฝั่งเธอเนี่ย
ก็ฉันเป็นคนจัด
เดี๋ยว มึงมองลำเดียวกูอะ ไอ้สัตว์ กูไปนู้นมึงก็มานี้ จอดแล้วนี่
เฮ้ยท่านจอดแล้วนี่หว่าอุ้ยท่านมาโอ้ย สวัสดีครับท่านโอ้ย โอ้ย
นี่ แล้วเขาจะไม่ร้อนเหรอ
ใครอะ
บอกกี่ครั้งแล้วมางานเดี๋ยวเอานกเพนกวินมาด้วย
สวัสดีครับท่านครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยที่วันนี้ท่านอุตส่าห์ให้เกียรติกับลูกชายผมในงานบวชในวันนี้ครับ
ไม่รู้ไม่รู้
เอ้าจะไม่รู้ได้ไงก็ที่ผมเอาการ์ดไปเชิญท่านเนี่ยที่ นะฮะ
ไม่รู้ไม่รู้
แน่
เพิ่งไปฉีดวัคซีนมา
แล้วเป็นไงท่าน
โอแอคต้าไวอาก้า
แน่ ไวอาก้าเนี่ยมันฉีดให้ปึงปังครับท่าน
เอาไปแข็งทั้งคืนเลย
อะไรแข็งฮะ
ตา
ตาแข็ง โอเคขอบคุณท่านเดี๋ยวรอเป็นเกียรติในงานกล่าวโดยประธานพิธีนะฮะแล้วป่านนี้หมอทำขวัญนี่ก็ใกล้เวลา
เดินให้มันเร็วๆหน่อยฮะเวลามางานเนี่ยฮะทำไมมันช้าๆอย่างนี้ฮะทีหลังจะให้รู้อีกนะ ว่ามึงไปมองคนข้างบ้านอีกผมจะให้มันย้ายบ้านหนีไปเลยนายเจ้าภาพ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาร่วมงานเหรอฮะ
ไม่ได้ร่วมงานค่ะฉันเป็นผู้จัดการค่ะ
ผู้จัดการใคร
ผู้จัดการหมอทำขวัญค่ะ
แล้วหมอทำขวัญอยู่ไหนไม่ตามมาสิจะบวชลูก
อยู่นี่ไง
แท้เอาเลยทำไมห่อถุงมาอย่างนี้ล่ะฮะ
ไอ้นี่ไม่ได้หรอกค่ะมันเจ้าชู้มาเจอใครไม่ได้มาชอบไปสอดสายตาไปชอบเขาอะค่ะ
คุณคิดไปเองหรือเปล่า
ไม่ได้คิดไปเองค่ะ
ผมไม่เชื่อคุณบ้า
อ่ะถอดนะอย่าห้ามมองคนอื่นนะ
สวัสดีครับ
หมอสวัสดีขอรับ
โอ้ยเอาลูกเอาไป
หมอมีพระเต็มคอ
เอาลูกเอาลูกเอาไป
ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก
โอเคลูกโอเคนั่งเลยลูก
ขอบคุณขอรับ คุณแม่
ประทานโทษเป็นหมอทำขวัญใช่ไหมคะ
ครับผม
ฉันก็ไปงานบวชมาหลายงานนะไม่เคยเห็นหมอทำขวัญหน้าตาดีขนาดนี้เลยอ่ะ
ชมกันไปแล้วขอบพระคุณครับ
อันนี้ใครอ่ะ
บอกมาสิมึงไม่กล้าพูดเหรอฮะมึงมองมาอีกแล้วเหรอฮะเอาลูกตาออก ฮะเอาลูกตามึงออกดีไหมเนี่ยฮะ
ก็ชวนคุย
นี่มองอะไรผัวฉันฮะหาผัวไม่ได้หรือไงนี่มันผัวฉันถ้าปัญหาเยอะไปกลับมึงไม่ต้องตามแล้ว
โอ้ยพอดีลูกผมจะบวชผมจะต้องให้หมอมาทำขวัญแล้วผมชอบหมอเมธามากเลย
เอาได้งั้นเรียกหมอมาเร็วไปนั่ง
ขอบคุณมากนะครับพ่อหมอ
อ้าว
ครับไม่เป็นไรยินดี
โถ่เอ้ยนี่แก่ขนาดนี้ยังจะบวชอีกเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวไหนใครจะบวช
เนี่ย
ไม่ใช่
ใคร
ดูให้ดีท่าน
อะไรคะ
ไม่รู้
แกไม่รู้ฉันจะรู้ไหมล่ะ
อันนี้แม่นาคใช่ไหมครับนั่นก็เลยเวลามาเยอะแล้วเอางี้เดี๋ยว แม่นาควันนี้สวยมากเลยนะจ๊ะ น่ารักด้วยก็ยินดีด้วย ยินดีมากๆที่ลูกบวช
คุณเป็นคนที่เคลาแบบ
อะไรมึงเป็นอะไรฮะใจคอมึงไม่คิดจะปัดต้องเลยเหรอฮะใครจะจับก็ได้ใครจะอะไรลวนลามอะไรก็ได้
เขาเป็นเจ้าภาพเธอ
เจ้าภาพเจ้าไหนก็ไม่เกี่ยวอะทำไมอะกูอยู่แล้วมึงจะทำงี้เหรอ
เงินเขานะ
เดี๋ยวมันหักกระดูกแม่งดีไหมเนี่ยฮะ นี่จะทำไหมไปเรียกไปจัดการมา
แม่นาคใช่ไหมจ๊ะเอาไปเอาพ่อนาคมา
พ่อนาคมาหรือยังเนี่ย
เอ้านั่นมาแล้วโอ้
เต้นได้ไงวะเนี่ย
แม่ทำอะไรอะแม่
โอ้โห
งานลูกแม่ต้องเต็มที่สิ
โอ้นี่มันเกินหน้าเกินตาหนูนะแม่
ไอสัตว์ดากูออกมาแล้วก็ไม่ห้ามกูด้วย มึงน่าจะห้ามกูแต่กูควงรอบแรกอะ มาเลยลูกมา
อ่ะพ่อนาคเชิญเชิญเชิญรวมๆกันตรงนี้นะเดี๋ยวจะทำพิธีกันแล้วนะพ่อนาคนะ
สวัสดีครับ โอเค อ้าวหมอเป็นไงบ้างสบายดีป่ะ
สบายดี
เต็มที่แล้ววันนี้ไม่ต้องเกรงใจ
เดี๋ยวทำให้เต็ม
แม่หนูเองพ่อหนูเอง สบายสบายนะ
เดี๋ยวจะทำพิธีแล้วบอกลิเกหยุดลำก่อนได้ไหม
ได้สิขอรับ
เขาไปเงี้ยนลำจากไหน
เดี๋ยวหมอจะเริ่มทำพิธีแล้ว
ได้ครับ
ใครเป็นแม่นาคนั่งให้เรียบร้อย
แม่มาแม่มา
จับลูกไว้เกาะไว้นะแล้วก็เวลาหมอทำพิธีนึกถึงพระคุณแม่พระคุณพ่อเอาไว้นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
ลงดิที่รักลงที่รักที่รักที่รักลงลงที่รักที่รัก โอเคไหมโอเคไหม โอเคนะ
ตั้งใจอีกทีนะนะโม ตัสสะภะคะวะโต
เดี๋ยวนะองค์อะไรเข้ามึงอะ
องค์
พอแล้ว
มึงพาใครมาเนี่ย ตั้งจิตตั้งใจให้ดีนะครับ พระสิบนิ้วพนมก้มกราบเนื้อเสียน ฮลูคอนเชิญครูบา อาจารย์
ข้าว่าหรือจะมาสู้ข้า
โอ้ย เฮ้ยไอ้เถา
เดี๋ยวหมอถามแล้วตอบหมอนะ
ครับ
พ่อนาคเอ้ยอย่าพึ่ง ถามแล้วก็ตอบอะไรอย่างเงี้ยพระนาคเอ้ยพระนาครู้ไหม ว่าแม่เนี่ยมีพระคุณยิ่งใหญ่ กุ้มทองเรามา9 เดือนอดทั้งเปรี้ยวอดทั้งหวานอดทั้งมันอดทั้งเผ็ดอดแม้กระทั่งพ่อ
อะไรอะ
จะซื้อแกงเป็ดมาให้ก็กินไม่ได้เพราะว่าเป็น เพราะนาคเอ้ยหมออยากจะถามเจ้าว่าตอนเกิดมา เจ้ากินนมมารดา หรือนม พอง
ตอบบ้างดิ
ตอบไปดิลูก
ตอนเกิดมาผมไม่ได้กินนมมารดาผมกินนมกระป๋อง
นึกดีๆว่ากินนมมารดาหรือนมกระป๋องนมอะไรกันแน่
ตอนเกิดมาผมไม่ได้กินนมมารดาผมกินนมเบอร์ดี้
มันเข้ากันไหมไอ้เหี้ย
ลูกค้าต้องชอบ
เอาละตอนนี้เสร็จพิธีกันเรียบร้อยแล้วบายศรีเรียกขวัญกันเรียบร้อยต่อไปปลงผมนาคอ่ะเชิญจ้ะ
แม่ ใช้มีดสิครับ
นี่ไงลูกมีด
ทำไมมันใหญ่จังอะแม่
อ้าวลูกมันจะได้โกนทีเดียวเลยไม่ต้องมาตัดทีละหน่อยทีหน่อยใช้มีดโกนนั่นเล็กตัดกว่าจะเสร็จลูก
แม่โกนแม่ตัดผมแล้วก็พ่อด้วยนะช่วยกันช่วยกันอ่ะ
เสร็จแล้วจ้า
เสร็จแล้ว
ดนตรีมา
ไปพี่เย่ไปพี่เย่
เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม
โอ้แม่มันไม่ใช่อย่างนี้
โกนหน้าสักเกลี้ยงเกาหมดเลย อ้าวต่อไปอาบน้ำหน้า
ได้จ้า
อาบน้ำหน้า
ไม่รู้นั่งนี้ลูก
อธิษฐานจิตให้ดีนะมีความสุข
กูให้น้ำมึงแล้วนะ แล้วถ้าวันนี้มึงตีแพ้แล้วก็กูจับโต๊ะขมิ้นแน่
ไม่ใช่ไก่
น้ำโคตรเย็นเลย
ต่อไปลงขมิ้นให้ผิวเหลือง เป็นทอง <laughs> จมูกตาปากหายไปไหนหมดเนี่ย นะ
นั่งเฉยนั่งเฉยเล่นเซอร์ไว้เล่นเซอร์ไว้
เดี๋ยวนะ
ไอ้นั่นก็ยุเพื่อน
กูเล่นเซอร์โอ้โหสักขนาดนี้
เนี่ยเดี๋ยวที่หมอนวดเดี๋ยวให้เบิ้ล
ไหลก็เดือด
หมอพร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมจ้า
ลูกฉันพร้อมอ่ะไปหาหมอลูก
อาจจะได้บ้าง
อะไรคะเนี่ย
มนุษย์โคลนนิ่ง อ่ะเดี๋ยวมานั่งนี่นะนั่งนี่อ่ะยังไงจ๊ะ
เสียงแห้งหมดแล้วจะทานน้ำหน่อย
ไปงานไหนไม่เคยเจอเจ้าภาพใจดีแบบนี้เลย
ฉันไม่เคยเจอหมอหล่อแบบนี้เหมือนกัน
ขอบคุณมาก
หน้าตาดีมากนะ
ขอบคุณมาก
จริงๆนี่ต้องก่อน
นี่มันหน้าที่ของมึงมันเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับผัวฉัน
อะไรล่ะ
เจ้าภาพก็นั่งอยู่เฉยๆมั่งรวมไปอยู่กับพ่อนาคแล้วมึงเสือกอะไรมึง
กับกูตั้งแต่หน้างานแล้วมึง
มึงก็หลายทีแล้วนะกับผัวกูเนี่ย
มึงนั่งไปเลยมึงนั่งไปเลยกู
นั่งอะไรกูไม่นั่งทำไมอะ
มึงนั่งไปเลย
ไม่ต้องไปทำมาแล้ว
มึงเป็นอะไรของมึง
มึงเป็นอะไรมึงไม่ยุ่งอะไรมึงยุ่งอะไรผัวกู
มึงจบนี่มึงมานี่เลยมึงมาหน้างานเลย
ได้เลย
มึงมาหน้างาน
มาเลยมาได้อยู่แล้วมาดิมาดิ
อย่าตีกันเลยเอ้ยมาดูลิเกดีกว่า
เฮ้ยเอาเดี๋ยวห้ามเมียก่อนเฮ้ย
หมอ
ตีแล้ว
เอาเฮ้ย
ห้ามหน่อย
เอา เฮ้ยเอาตีแล้วใหญ่ชิบหายแล้วปะโถ ท่านครับ
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ไหนท่านเขาไปตีกันแล้วนู่น
ไม่รู้ไม่รู้อะไรกันวะ
แล้ววันนี้จะได้ค่าตัวรู้เปล่า
ไม่รู้
วันนี้มาก็ไม่เอาเงิน
เอา
ขอบคุณทีมงานเยอะสกอร์เปียครับผม
ก็มาดิครับก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ